สวัสดีครับ RayongKoi Fish Farm ครับ วันนี้ผมช้อนเอา ลูกของ คุณบีนะครับ ขึ้นมาแบ่งปันเพื่อนๆได้ ร่วมชมกันนะครับ ตัวนี้เป็น Bekko จากฟาร์ม Sakai นะครับ คุณบีได้ร่วม ตัวนี้น่าจะไม่ใช่การซื้อตรงนะครับ น่าจะเป็น ประมูลนะครับ เป็นการประมูล ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย น่าจะเป็นการประมูลช่วงช่วยภัยน้ำท่วมนะครับ ปลาตัวนี้ผมรับมาจากพี่ไพศาลตั้งแต่ไซส์ประมาณสัก ไม่เกิน ยี่สิบ เซนนะครับ มาอยู่กับผมเนี่ยน่าจะประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด เซน ไม่น่าเกิน ยี่สิบ นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ขนาดอยู่ที่ ห้าสิบแปด เซนติเมตรโดยประมาณนะครับ คือ ทางคุณบีเนี่ยได้ร่วมประมูลเพื่อการกุศลเนี่ยน่าจะ ฝากกับผมไว้เนี่ยเฉียดปีละนะครับ เฉียดปีละจำไม่ได้ว่ากี่เดือนนะครับ คือคือตั้งแต่ปลาประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ ตั้งแต่ปลาประมาณมีขนาด ยี่สิบ เซน ตอนนี้แกฝากเลี้ยงไว้เนี่ย จะหกสิบแล้วนะครับ ห้าสิบแปด แตะแตะแตะหกสิบแล้วนะครับ เป็น Bekko ที่มีคุณภาพดีอีกตัวนะครับ ผิวพรรณเขาขาวสว่างสวยงามมากครับ แล้วก็เรื่องของการวางตำแหน่งของดำนะครับ ก็ถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับ ดูกระโหลกใสกริบเลยนะครับ ปลาไซส์ขนาดประมาณ ห้าสิบแปด เซนนะครับ ดูฝากกันเลี้ยงตั้งแต่ขนาดประมาณ ยี่สิบ เซนครับ คือแกค่อนข้างที่จะเดินทางบ่อยครับคุณบีครับ ไม่ค่อยได้อยู่เมืองไทยนะครับ เดินทางไปดูงานต่างประเทศบ่อยมาก ดังนั้นแล้วลูกๆอยู่ที่นี่น่าจะ สองสาม ตัวแล้วนะครับ RayongKoi ครับทำคลิปดีๆ มาแบ่งปันทั้งเจ้าของปลานะครับ ให้หายคิดถึงรวมถึงเพื่อนๆนะครับ ที่ชื่นชอบขาวๆดำๆกันนะครับ ได้ร่วมติดตามกัน RayongKoi ครับ ขอบพระคุณครับ